มาค่ะพี่น้อง วันนี้สิพามากินบักกะทกโลกอยู่บ้านหน้าริมบึงอยู่สวนพญายแล้วปลูกไว้พญายกันแล้ว แล้วกำลังกำลังสิปาดสู่กิน อ่า ชิมเบิงชิมเบิงแซ่บบ่ <laughs> นานแล้วนานแล้ว แซ่บหวาน หวานดีๆพี่น้อง มาเด้อค่ะผู้ที่อยากกินมาชิมอยู่บ้านหน้าริมบึง หวานคักเลยพี่น้อง เบิ่งค่ะ เนื้อสิออกสิล่ะค่ะแต่บ่เปรี้ยวแห้ง บ่ต้องจิ้มกับเกลือเลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มเกลือเลย อร่อยมาก ทาซิม คุณยายก็ทาซิมพ่อใหญ่แล้วก็ปอก <laughs> พ่อใหญ่แล้วหัวหล่อแล้วอ่ะ <laughs> เยี่ยมค่ะ หวานแห้ง